สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกทุกคนเลยนะคะ เราเดินทางมาถึงชั่วโมงสุดท้ายของหน่วยนี้กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะมีการสอบด้วยนะคะอ๋อไม่ใช่วันนี้สิคะ ต้องเป็นสัปดาห์นี้ถึงจะถูกเนาะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนก่อนเนาะว่าเราจะสอบอะไรบ้าง คุณครูจะสอบเกี่ยวกับคำศัพท์ หก คำที่เราเรียนไปแล้ว คุณครูอาจจะแสดงเป็นรูปภาพขึ้นมาให้นักเรียนบอกว่ามันคือรูปอะไรภาษาอังกฤษแล้วบอกความหมายกับคุณครูด้วยนะคะ ลองดูนะ ลองไปฝึกดู หก รูปมีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่รูปแรกนะคะคือ look เด็กๆก็ต้องบอกให้ได้ว่า look แปลว่ามองดู รูปที่สองก็คือ listen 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 แปลว่าฟัง อย่างเงี้ยค่ะคุณครูแสดงรูปขึ้นมาเด็กๆตอบได้ก็คือผ่านละ รูปที่สามนะคะก็คือ stand up stand up แปลว่าอะไร ยืนขึ้น ถูกต้อง รูปที่สี่คือ sit down sit down นั่งลง แบบนี้ก็ได้คะแนนแล้วง่ายๆ ไม่ยากเลยเนาะ มาดูรูปที่ห้านะคะก็คือ open your book open your book ก็คือเปิดหนังสือของคุณ และสุดท้าย close your book close your book ก็คือปิดหนังสือของคุณนั่นเอง เรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทบทวนหนึ่งเรื่องหนึ่งหน้านะคะ โดยที่นักเรียนหยิบเล่มสีเล่มสีเขียวนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปหน้า สิบสาม นะคะ หน้า สิบสาม จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หก รูป แล้วก็มี A ถึง F นะคะ โดยคุณครูให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ เพื่อจับคู่กับรูปภาพกับข้อความให้เรียบร้อย คุณครูทำตัวอย่างให้ดูข้อข้อหนึ่งแล้วกันเนาะ เด็กๆดูที่ข้อ B ที่คุณครูวงกลมไว้นี่นะคะ มันคือ sit down ถูกไหมคะ เด็กๆก็ดูรูปซิ รูปไหนที่เขานั่งลง ก็คือรูปนี้เด็กๆก็โยงเส้นไป เท่านั้นเองนะคะ โยงให้ครบทั้ง A ถึง F นะลูกนะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันสอบนะคะ ยังคงเป็นวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะ แต่เดี๋ยวเรานัดเวลากันอีกทีนะคะ เด็กๆไปซ้อมมาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ